สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อขณิกะสมาธินะคะ จากบทความขณิกะสมาธิคืออะไร จุดเริ่มของการหลุดพ้น เห็นเขาบอกว่านี่เป็นเหมือนจุดสตาร์ทเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะเอ่อหาทางออกจากความทุกข์ ไม่ใช่แบบพึ่งสิ่งภายนอก แต่เป็นการสร้างความสงบจากข้างในจิตใจเราเอง
ใช่เลยครับ คือเป้าหมายหลักๆ ที่บทความพูดถึงเนี่ย ก็คือการทำให้จิตสงบ ว่าง โปร่งๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องแบบต้องไปหาฤกษ์ยาม หรือขอพรอะไรแบบนั้นเลย แต่เป็นการสร้างความสุขที่มันมาจากข้างในจริง ๆ แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วจะเริ่มยังไงดีล่ะ อืม
ในบทความเขาก็ให้ภาพรวมไว้น่าสนใจนะคะ มีพูดถึงสมาธิเอ่อสามระดับ คือขณิกะสมาธิ แล้วก็อุปจารสมาธิ แล้วก็อัปปนาสมาธิใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เขาเปรียบเทียบเหมือนพัฒนาการเด็กเลยนะ จากหัดเดินเดินคล่องแล้วก็วิ่งเก่ง
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่จุดที่เขาเน้นย้ำมากๆ คือ ไม่ต้องไปกังวลชื่อ หรือว่าเราอยู่ขั้นไหนอะไรแบบนี้นะครับ ตอนเริ่มแรก
เข้าใจค่ะ งั้นที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้ก็คือขั้นแรกสุดเลย
ถูกต้องครับ ตัวขณิกะสมาธินี่แหละครับ ที่เราจะมาดูกัน
แล้วเอ่อขณิกสมาธิที่มาเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอคะ ลักษณะของมัน
ครับ ในบทความอธิบายว่ามันคือสมาธิที่แบบแวบเข้ามาแป๊บเดียว ชั่วขณะจริง ๆ คือจิตมันสงบลงนะ ถึงจุดที่เป็นสมาธิ แต่ว่ามันยังแบบยังคุมให้อยู่นานๆไม่ได้ แล้วเดี๋ยวมันก็เอ่อถอนออกไปคิดเรื่องอื่นต่อ
เหมือนพักเหนื่อยแวบหนึ่งแล้วก็กลับไปทำงานต่ออะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ฮะประมาณนั้นเลยครับ ใช่เลย และจุดที่ผมว่าน่าสนใจมากที่บทความเปรียบเทียบคือ เขาบอกว่าจิตเราเหมือนลิง
ลิง
ครับ ลิงที่มันซนไม่เคยอยู่นิ่ง ๆ เลย ทีนี้สิ่งสำคัญที่เขาบอกคือ อย่าไปหงุดหงิดมันนะ อย่าไปดุว่า เอ้ยทำไมคิดฟุ้งซ่านจัง คือมันเป็นธรรมชาติของมัน
อ๋อ ค่ะ
การฝึกจริง ๆ คือแค่เอ่อรู้ทันมันว่าอ้าวตอนนี้คิดไปเรื่องอื่นแล้วนะ แล้วก็ค่อยๆ ดึงความรู้สึกตัวกลับมาที่ฐาน
ที่ฐานก็คือลมหายใจหรืออานาปานสติที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ครับ กลับมาที่ลมหายใจ
แล้ววิธีฝึกที่เขาแนะนำในบทความนี่ คือดูเหมือนไม่ซับซ้อนเลยนะคะ
ไม่ซับซ้อนเลยครับทำได้ง่าย ๆ เลยคือ จะนั่งอยู่หรือทำอะไรอยู่ก็ได้ แค่เอ่อนึกถึงลมหายใจเข้าลมหายใจออก
แค่นั้นเลย
ครับ หรือถ้าบางคนรู้สึกว่า เอ๊ะมันหลงง่าย จิตมันวอกแวกบ่อย เขาก็แนะนำว่าอาจจะใช้คำบริกรรมเบาๆ อย่างพุทโธช่วยกำกับไปด้วยก็ได้
อ๋อ พุทเข้า โทออก อะไรแบบนี้
ครับ เพื่อช่วยให้รู้ตัวง่ายขึ้นแค่นั้นเอง
มีคำแนะนำหนึ่งที่ชอบมากเลยค่ะ ที่บอกว่า รู้บ้างไม่รู้บ้างก็ปล่อย
ใช่ครับ ใช่ อันนี้ดีมาก
มันเหมือนลดความกดดันเนาะว่าไม่ต้องรู้ทุกลมหายใจไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้น
ใช่เลยครับ คือไม่ต้องคาดหวังว่าต้องรู้ต่อเนื่องยาวๆ แค่พอรู้ตัวว่า อ้าว ใจลอยไปแล้ว ก็ค่อยๆโน้มกลับมาใหม่ แค่นั้นเอง
แล้วพอเราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ บทความมีบอกไหมคะว่าเราจะเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเองบ้าง
มีครับมี เขาก็ชี้ให้เห็นถึงเอ่อสัญญาณหรือลักษณะที่อาจจะเจอได้นะครับ อย่างเช่น อย่างแรกเลยคือจะเริ่มรู้ตัวเร็วขึ้น เวลาจิตมันแวบไปคิดเรื่องอื่นนะครับ
อ๋อ รู้ทันเร็วขึ้น
ได้บ่อยขึ้น
อืม
แล้วก็อ่าช่วงเวลาที่จิตมันสงบจริงๆอะครับ แม้จะยังสั้นๆอยู่ แต่มันอาจจะค่อยๆ ยาวนานขึ้นทีละนิด จากแค่แบบพริบตาเดียว อาจจะเป็นนาที สอง นาทีหรือ ห้า นาทีก็ได้
ค่ะ แล้วเรื่องเวลาล่ะคะ เห็นมีพูดถึงด้วย
อ่าใช่ครับ เรื่องเวลาอันนี้น่าสนใจ คือความรู้สึกเกี่ยวกับเวลาอาจจะเปลี่ยนไป จากที่เคยนั่งแป๊บเดียว แต่รู้สึกว่าโอ๊ยนานจังเลย อาจจะกลายเป็นว่า เฮ้ย นั่งไปตั้ง ยี่สิบ นาทีแล้วเหรอทำไมรู้สึกแป๊บเดียวเอง
โอ้โห น่าสนใจค่ะ
ครับ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการรับรู้อารมณ์
อารมณ์ในใจเรา
ใช่ครับ จะเริ่มเห็นชัดขึ้นว่า ตอนนี้มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นในใจ แล้วก็มีสติรู้ทันมัน ไม่ต้องไปพยายามกดหรือดับมันนะครับ แค่สังเกตดูเฉยๆ
แล้วมันก็จะหายไปเอง
ใช่ครับ จะเห็นเลยว่า อ๋อ มันมาแล้วมันก็ไปของมันเอง สมาธิแบบนี้นี่แหละครับ มันช่วยให้มีสติรู้ทันอารมณ์ได้ดีขึ้น ไวขึ้น
มีข้อที่สำคัญตอนท้ายๆด้วยค่ะที่บอกว่า แม้จะรู้ว่ามี สาม ระดับ แต่ก็ไม่ต้องไปยึดติด
ครับ
อันนี้สำคัญมาก
ไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ขั้นไหนแล้วนะ แต่ให้เน้นที่การเอ่อการปฏิบัติไปเรื่อย
ใช่ค่ะ เน้นความอดทนที่เรียกว่าขันติ แล้วก็การทำจิตให้สงบคือสมถะ
ๆ แล้วปัญญาล่ะคะ วิปัสสนาจะตามมาอย่างไง
อ๋อ บทความชี้ว่าพอจิตเรามีพื้นฐานความสงบจากสมถะแล้วเนี่ยครับ ปัญญาหรือความเข้าใจในสิ่งต่างๆ ที่เรียกว่าภาวนาหรือวิปัสสนาเนี่ย มันจะค่อยๆเกิดตามมาเอง เหมือนเป็นผลที่ตามมาจากการที่จิตมันสงบลงแล้ว มันก็พร้อมที่จะเรียนรู้เข้าใจอะไรๆมากขึ้นค่ะ
ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะคะ ขณิกสมาธิก็คือ สมาธิแบบชั่วแวบ ชั่วขณะ เป็นก้าวแรกจริง ๆ วิธีฝึกหลักๆ ก็คือ กลับมารู้ที่ลมหายใจบ่อยๆ ถึงใจจะหนีไปเที่ยวบ้าง ก็ค่อยๆ ดึงกลับมา
ถูกต้องค่ะ หัวใจสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ใช่ว่าต้องรีบไปให้ถึงขั้นสูงๆ เร็วๆ แต่คือการฝึกรู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ตัวเองนี่แหละครับ อย่างสม่ำเสมอทำซ้ำๆไป
ความสงบมันก็จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นเองจากการลงมือทำใช่ครับ มันจะค่อยๆ เพิ่มพูนขึ้นจากการปฏิบัติของเราเอง
สุดท้ายนี้ค่ะ ก็อยากชวนให้ลองสังเกตกันดูเล่น ๆ นะคะว่า ในแต่ละวันของเราเนี่ยมีบ้างไหม ช่วงเวลาสั้น ๆ จริง ๆ ที่ใจเรามันนิ่ง ๆ สงบลงไปเอง โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจทำสมาธิไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย
อืม น่าคิดครับ
บางทีการที่เราตระหนักรู้ถึงขณิกสมาธิที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแบบนี้ อาจจะเป็นประตูบานแรกให้เราเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งขึ้นก็ได้นะคะ